สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Mad Alice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V นะคะ ก็ตามชื่อคลิปนะคะว่าวันนี้เราก็จะมาทำการสอนเล่นเสมียนหรือว่าคีแกนขั้นพื้นฐานกันนะคะ ใช่ค่ะ เราสอนสิ่งพื้นฐานที่คนเล่นคีแกนควรจะรู้เอาไว้นะคะสำหรับคนที่เขาเพิ่งเริ่มเล่นฝึกเล่นคีแกนนะคะ แล้วก็ตามเดิมนะคะว่าคลิปนี้ค่ะ เราทำขึ้นมาจากประสบการณ์แล้วก็ตามความเข้าใจของเราเท่านั้นนะคะ ย้ำเลยนะคะว่าเราทำขึ้นมาจากประสบการณ์และตามความเข้าใจของเราเท่านั้นนะคะ ดังนั้นถ้ามันมีข้อผิดพลาดประการใด หรือว่ามีข้อมูลที่ตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยณคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะไปแชร์เทคนิคการเล่นคีแกนในฉบับของเราให้ทุกคนดูอะค่ะ เราก็ขอมาอธิบาย skill แต่ละอย่างของคีแกนกันก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ทุกคนนะคะเข้าใจการใช้ skill ของคีแกนได้ง่ายๆขึ้นค่ะ มาเริ่มกันที่ skill แรกของคีแกนนะคะ ที่มีชื่อว่าบันทึกค่ะ คือเริ่มเกมมานะคะ มันก็จะมีบันทึกให้เลยค่ะ2ม้วน ชาร์จบันทึกอันหนึ่ง19 วิ แล้วก็เก็บได้มากสุดสุดก็คือ 3 ม้วนนะคะ วิธีใช้ของมันนะคะ ก็คือแตะไปที่ทีเดียวอะค่ะ เมื่อคุณจะต้องการที่จะบันทึกการกระทำของตัวคีแกนเองนะคะ แล้วก็กดค้างเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะสามารถเลือกตัว Survivor ค่ะ ที่คุณต้องการบันทึกการกระทำของ Survivor เขาได้ค่ะ ซึ่ง skill บันทึกอะค่ะ ก็จะสามารถทำการบันทึกการกระทำของ Survivor หรือไม่ก็ Hunter ค่ะ ได้สูงสุด 12 วินะคะ ไม่ก็กดซ้ำอีกทีนึงอะค่ะ เพื่อทำการหยุดการบันทึกอะค่ะ ส่วนบันทึกอะไรบ้างนั้นนะคะ ในส่วนตัวของคีแกนนะคะ มันก็จะสามารถบันทึกการข้ามหน้าต่างได้ พังแผ่นไม้ได้ บันทึกการตีปกติได้ แล้วก็บันทึกการพังเครื่องทิ้งได้นะคะ แต่ทั้งสองอย่างนี้ค่ะ ก็คือตอนที่มันใช้ร่างเงาอ่ะ มันจะลดลงไปเหลือเปอร์เซ็นต์แค่ครึ่งเดียวนะคะ ส่วนตอนใช้ร่างเงาตีในเวอร์ชันที่มันมีตาแดงนะคะ damage ที่ได้อะค่ะ มันก็จะเท่ากับครึ่งหนึ่งหรือไม่ก็เท่ากับการตีปกติของคีแกนเลยค่ะ ในส่วนสลับของฝั่ง Survival นะคะ จะบันทึกการข้ามไม้ ข้ามหน้าต่าง พับไม้ ปั่นไฟ แล้วก็เปิดประตูนะคะ โดยตอนที่เรากดบันทึกใส่ Survival อยู่นะคะ มันก็จะทำให้เราอะค่ะเห็นออร่าของ Survival ด้วยค่ะ เหมือนกับอีกาของตัวฝันร้ายนะคะ และนอกจากนี้นะคะ มันก็ยังจะลดความเร็วในการตอบสนองต่อไม้แล้วก็หน้าต่างของ Survival ลงอีก 20% เลยนะคะ แล้วก็สำหรับจำนวนม้วนเอกสารที่เราจะได้รับหลังจากบันทึกเสร็จอะค่ะ ของ Hunter นะคะ จะได้มาเป็น 1 ม้วนค่ะ แล้วก็ของ Survival จะได้มาเป็น 2 ม้วนนะคะ skill ต่อไปที่เราจะอธิบายก็คือ skill ที่มีชื่อว่าอ่านออกเสียงนะคะ มันก็คือการใช้การกระทำที่เราบันทึกมาทั้งหมดนั่นแหละค่ะ คือเราจะสามารถสะสมเอกสารที่เราบันทึกมาค่ะ ได้สูงสุด 3 ช่องนะคะ การใช้ก็คือการกดค้างอะค่ะ แล้วก็ลากใส่ในจุดที่เราสามารถตอบโต้ได้ค่ะ ไอสิ่งที่เราสามารถตอบโต้ได้ก็อย่างเช่น แผงไม้ หน้าต่าง เครื่องปั่นไฟ แล้วก็ประตูนะคะ เป็นต้นค่ะ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าไอที่คุณวางไปอะค่ะ มันวางไปแล้วมันมีผลไหม หรือมันไม่มีผลนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ วิธีดูก็คือ ถ้ามันเป็นสีแดงอะค่ะ มันจะเท่ากับว่าไอที่คุณทำไปมันจะไม่มีผลนะคะ ส่วนถ้ามันเป็นสีม่วงอะค่ะ คือไอที่คุณวางไปอะค่ะ มันถูกตำแหน่งแล้ว มันจะได้ผลกับการกระทำพวกตอบโต้สิ่งกีดขวางในตรงนั้นได้อะค่ะ ซึ่งมันก็เกือบทุกการบันทึกเลยนะคะ ที่คุณจะต้องวางให้ถูกตำแหน่งอะค่ะ ถึงจะใช้ได้ผลนะคะ มันจะมีเพียงแค่ท่าตีเท่านั้นแหละค่ะที่วางยังไงยังไงมันก็ใช้ได้ผลหมดละค่ะ อ่ะ งั้นเรามาที่ skill ต่อไปเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าไอ้ skill เนี้ยมันจะเป็นกับการใช้ตัวบันทึกมากเลยค่ะ ก็คือ skill ที่มีชื่อว่าวิธีการอ่านออกเสียงนะคะ คือมันจะเป็นตัวควบคุมอะค่ะว่าคุณอยากจะให้บันทึกที่เราใช้อะค่ะ มันเล่นไปข้างหน้าหรือว่ามันเล่นถอยหลังอะค่ะ ก็คือถ้าลูกศรนะคะมันไปทางขวามันก็จะเท่ากับการเล่นไปข้างหน้านะคะ หรือถ้าพูดถูกก็คือมันจะเป็นการเล่นภาพซ้ำค่ะ แต่ถ้าลูกศรนะคะมันไปทางซ้ายค่ะ จะเป็นการเล่นแบบย้อนกลับ หรือไม่ก็เล่นถอยหลังแทนนะคะ มากันที่ skill ต่อไปเลยแล้วกันนะคะ ก็คือ skill ที่มีชื่อว่าตรวจอ่านค่ะ มันคือการกดค้างไว้แล้วก็ลากไปตำแหน่งที่คุณต้องการนะคะ ที่จะส่อง ซึ่งตำแหน่งที่เราสามารถส่องได้นะคะ ก็จะมีเครื่องปั่นไฟค่ะที่ยังปั่นไม่เสร็จ ประตู แล้วก็เก้าอี้ที่ Survivor นั่งนะคะ ซึ่งในระหว่างที่เราอะค่ะส่องอยู่นะคะ เราก็ยังจะสามารถที่จะเดินแล้วก็ตีได้ปกติเลยนะคะ แถมยังสามารถกดใช้ skill บันทึกได้ด้วยค่ะ เพียงแต่มุมมองที่ใช้มันก็จะเป็นในแบบมุมมองสูงนะคะ เหมือนกับของดุมบูหรือไม่ก็กาลาเทียค่ะ แถมมันก็เป็น skill ที่ใช้สำหรับการเช็คตำแหน่งของ Survivor ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ ไม่ก็ใช้สำหรับการป่วนนะคะ เอาละค่ะ เราก็อธิบาย skill เริ่มต้นของคีแกนไปหมดแล้วนะคะ ทีนี้ต่อไปก็จะเป็น skill ประเภทที่ว่าต้องปลดมาก่อนนะคะ ซึ่ง skill แรกที่เราปลดมาได้นั้นนะคะ จะเป็น skill ที่มีชื่อว่าไร้ผลนะคะ คือมันไม่มีอะไรมากค่ะ มันเป็นแค่ตัวเพิ่มความสามารถให้กับการกดบันทึกเฉยๆค่ะ คือหลังจากที่ว่า sur ค่ะทำการข้าม พับ ปั่น หรือไม่ก็เปิดประตูอะค่ะ ในตอนที่เรากดบันทึกอยู่นะคะ หลังจากที่เรากดบันทึกเสร็จอะค่ะ สิ่งที่ Survivor ค่ะเขาทำการตอบสนองไปก่อนหน้านี้นะคะ มันก็จะถูกกันเอาไว้อะค่ะ ไม่ให้ Survivor ค่ะ สามารถตอบสนองกับมันได้อีกเป็นเวลาอีก 10 วิอะค่ะ มันก็เหมือนกับ perk กั้นหน้าต่างนั่นแหละค่ะ เพียงแต่คีแกนเขายังตอบสนองกับไอ้พวกนั้นได้อยู่นะคะ มากันที่ skill สุดท้ายที่เราจะสามารถปลดมาได้นะคะ ก็คือ skill ที่มีชื่อว่ารวบรวมค่ะ มันจะเป็น skill ที่ทำให้เราอะค่ะ สามารถใช้สิ่งที่เราบันทึกอยู่อะค่ะ ใช้ได้เลยอะ skill นี้ก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์อยู่นะคะ เพียงแต่กับตอนที่ Hunter ใช้อะค่ะ มันจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะคะ มันต้องไปดูที่ Survival อะค่ะ มันถึงจะเห็นผลที่ค่อนข้างจะจัดว่าชัดเจนมากเลยค่ะ คือไอตอนที่เรากดบันทึกอยู่อะค่ะสำหรับฝั่ง Survival นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นฝั่งของ Hunter ด้วยเองอะค่ะ ก็คือมันจะมีช่วงเวลาที่เราจะต้องเดินนะคะ ก่อนที่เราจะไปตอบสนองต่อสิ่งกีดขวาง หรือไม่ก็ตอบสนองกับอะไรสักอย่างอะค่ะ ซึ่งไอการที่มันมีการวิ่งหรือไม่ก็การเดินระหว่างทางนี่แหละค่ะ มันจะทำให้เราอะกดใช้บันทึกได้ยากกว่าเดิมนะคะ เนื่องจากว่ามันจะต้องกะเสียเวลากะมากกว่าเดิมอะค่ะ อ่ะเผื่อคุณไม่เข้าใจนะคะว่ามันใช้ยากยังไงอะก็คือสมมุตินะคะว่าคุณบันทึก Survivor อยู่อะค่ะ แล้วนางอะกดวิ่งไป 2-3 รอบแล้วหลังจากนั้นนะคะ ถึงค่อยพับไม้อะตอนที่เรากดบันทึกเสร็จแล้วค่ะเราก็จะใช้ skill นั้นน่ะ มันก็จะมีเดินวน 2-3 รอบตามที่ sur ทำก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ค่อยพับไม้นั่นแหละค่ะ ก็คือไอ้ skill รวบรวมเนี่ยค่ะ มันจะช่วยตัดการวิ่งวน 2-3 รอบของก่อนหน้านี้ออกไปให้อะค่ะทำให้เราอะค่ะสามารถใช้ skill ของ Survivor อะที่เป็นพับไม้พับได้เลยอะค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการอธิบาย skill ทั้งหมดของคีแกนที่เขามีเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มันก็ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะ ก็คือเราจะขอมาแชร์เทคนิคการเล่นคีแกนในตามฉบับของเราเลยก็แล้วกันนะคะ ขอย้ำนะคะว่านี่เป็นเทคนิคการเล่นคีแกนฉบับของเราเท่านั้นค่ะ เราเสนอได้แค่เทคนิคที่เราลองเล่นมาเท่านั้นแล้วนะคะ ซึ่งมันจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ก็มาลองดูเลยก็แล้วกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ 1 ค่ะ เริ่มเกมมาก็ใช้ตรวจอ่านเพื่อเช็คเครื่องหา Survival ค่ะ คือตามหลักแล้วอะค่ะ เริ่มเกมมา Hunter ก็ควรจะหา Survival ให้เจอโดยไวเลยใช่ไหมล่ะคะ การที่เราใช้ skill นี้อะค่ะ มันก็จะช่วยให้คุณนะคะสามารถหา Survival ได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่า cooldown อะค่ะมันเพียงแค่ 5 วิเองอะมันก็เลยทำให้เราอะค่ะสามารถกดส่องแล้วก็สลับเครื่องไปมาเพื่อหา Survival ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แถมตอนที่เรารู้ตำแหน่งของ Survival อะค่ะ มันก็ทำให้เราอะสามารถที่จะเดินไปหา Survival ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในตอนที่เรากำลังเดินอยู่อะค่ะ หรือไม่ก็หยุดนิ่งอยู่นะคะ คีแกนเขาก็ยังสามารถใช้ skill ใส่ Survival ได้อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าคุณเธอเขาเป็น hunter ที่ใช้ทุกวินาทีให้มันมีค่าเลยจริงๆอะค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังในเรื่องของการเดินติดด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องที่ว่า Survival อะค่ะ เขาจะเห็นก่อนแล้วก็ตัดสินใจที่จะแอบหลบก่อนด้วยกันนะคะ 2. การบันทึกของตัวคีแกน คือวิธีการใช้บันทึกที่ดีที่สุดนะคะ ในการบันทึกตัวของคีแกนนะคะ มันก็คือการบันทึกตอนที่คุณกำลังไล่ล่า Survival อยู่นะคะ คืออย่างน้อยๆนะคะ ต่อให้คุณนะคะตีไม่โดนหรือไม่ก็เสียเวลาในการพังไม้แล้วก็ข้ามหน้าต่างอะไรทำนองนี้ค่ะ แต่อย่างน้อยๆนะคะ คุณก็จะได้ skill มาใช้อะค่ะ มันก็จะทำให้คุณอะสามารถไล่ได้ง่ายขึ้น หรือไม่อย่างน้อยก็สกัดทาง sur ค่ะ ไม่ให้เขาจูได้สะดวกค่ะทำให้มันเปิดโอกาสที่เราจะสามารถนะคะทำการตีปกติใส่ Survival ได้มากกว่าการเดินไล่ตัวเปล่านะคะ 3. ร่างเงาของคีแกน อ่ะ อันนี้เราเอาตามความจริงเลยแล้วกันนะคะว่าร่างเงาของคีแกนนะคะ มันใช้ตีเบิ้ลได้ก็จริงนะ แต่มันตีเบิ้ลได้ยากมากเลยค่ะ คือถ้าคุณเล่นคีแกนนะคะ เราจะไม่ค่อยแนะนำให้คุณนะคะ ไปหวังผลกับการตีเบิ้ลให้มันล้มนะคะ เพราะว่า Survival ค่ะเขาหลบการตีนี้มันได้ง่ายมากเลยค่ะ แต่เราอะค่ะจะให้คุณไปหวังผลกับการตีสกัดทางหรือไม่ก็ขัดการช่วยเหลือของ Survival มากกว่าแทนนะคะ แล้วคือถ้าวางดักโดนได้ค่ะ อย่างน้อยมันก็ทำให้ Survival ค่ะเขาเจ็บเสี้ยวได้ แต่ถ้า sur หลบได้นะคะ อย่างน้อยๆนะคะ มันก็จะช่วยให้ Survival อะค่ะเขาเสียจังหวะในการจูได้อยู่นะคะ เท่าที่เราลองเล่นมาค่ะ นอกจากนี้นะคะ คือร่างเงานี้ค่ะ มันยังสามารถใช้ตีวาแม่หมอทิ้งได้อีกด้วยนะคะ 4. การใช้ skill อ่านออกเสียง อันนี้เราก็ขอรวมแบบเกือบทุกการกระทำเลยแล้วกันนะคะ ยกเว้นการปั่นตอนเปิดประตูค่ะ คือเกือบทุก skill ของคีแกนนะคะ เราจะแนะนำให้เน้นการวางดักทาง sur เอาไว้อะค่ะ คือถ้าคุณกะดีๆนะคะ มันจะสามารถสกัดทาง Survival ได้เลยค่ะ ทำให้ Survival อะค่ะเขาเสียจังหวะในการจู๊กแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนตีจากตัวของคีแกนเองได้เลยนะคะ แต่ก็มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็คือถ้าสมมุติคุณกะการใช้อะค่ะ ช้าไปนิดนึงนะคะ แทนที่มันจะสกัด Survivor อะค่ะ มันก็จะมาเป็นการสกัดเราแทนนะคะ มันก็จะทำให้ตัวของคีแกนนั้นนะคะเสียเวลาในการไล่ล่าเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ และอย่าลืมด้วยนะคะว่า skill ส่วนใหญ่ของคีแกนนะคะ มันใช้แล้วมันจะเกิดการ delay ก่อนเล็กน้อย มันก็เลยทำให้โอกาสที่ Survivor อะค่ะ เขาจะหนีได้ก่อนนั้นอะมันมีสูงเลยค่ะ ไม่ก็อย่างน้อยมันทำให้เราอะค่ะ ไล่ล่าแบบติดๆขัดๆหน่อยนึงนะคะ 5. การบันทึก sur คือถ้าเป็นกรณีที่ว่าคุณไม่หวังผลกับการใช้ skill บันทึกอะค่ะจาก Survivor มากนะคะ คุณสามารถใช้ skill นี้ค่ะใส่ Survivor เพื่อดูตำแหน่งของ sur ได้นะคะ เหมือนกับอีกาของตัวฝันร้ายค่ะ แต่ถ้าคุณอยากจะเอาแบบที่ว่าหวังผลการบันทึกได้นะคะ แนะนำให้กดบันทึกในจังหวะที่ว่า Survivor อะค่ะกำลังที่จะพับไม้ ข้ามไม้ข้ามหน้าต่าง ปั่นไฟหรือไม่ก็เปิดประตูในจังหวะที่พอดีอะค่ะ เอาแบบที่ว่าให้คุณมั่นใจจริงๆนะคะว่าเขาจะทำอากัปกิริยาเหล่านั้นจริงๆอะค่ะ ไม่อย่างน้อยก็ให้คุณคิดอย่างนั้นก็ได้มั้งคะ เพราะว่าในตอนที่คุณบันทึกเสร็จแล้วค่ะ จะได้สามารถใช้ skill ของฝั่ง Survivor ได้เลยค่ะ แบบมันไม่มีเสียเวลาในการเดินในทำนองนี้ค่ะ ไม่ก็ปลดล็อก skill สุดท้ายมาก่อนแล้วค่อยใช้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่รู้สึกว่าไอตัวยกแผ่นไม้ขึ้นนี่น่าจะไม่มีปัญหานะคะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมี delay เลยค่ะ แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ต่อให้คุณจะกดบันทึกช้าแค่ไหนก็ตามทีเถอะค่ะ และใช่ค่ะ จ่อยมันจัดว่าเป็น Survivor ได้นะคะ คือคีแกนเขาอะค่ะสามารถบันทึกเจ้าจ่อยได้ แต่แค่ไม่โชว์บนมุมขวาบนนะคะของฝั่ง Survivor ค่ะ แค่การบันทึกอะค่ะ มันก็จะเหมือนกับการบันทึกของคีแกนนะคะ ที่เขาบันทึกตัวเอง ก็คือม้วนเอกสารนะคะ มันจะลอยรอบๆตัวของนางนะคะ 6. แนะนำสูตรการใช้วิธีอ่านออกเสียงแบบคร่าวๆ ก็ในส่วนของข้อนี้นะคะ เราก็จะขอแนะนำสูตรการใช้ skill วิธีอ่านออกเสียงแบบคร่าวๆนะคะ เพื่อให้การใช้บันทึก skill อะค่ะ ให้มันเกิดผลที่สุดนะคะ คือในส่วนของการกระทำ hunter ทั้งหมดนะคะ ย้ำว่าทั้งหมดเลยค่ะ ให้คุณทำการกดตัวลูกศรนะคะ ไปทางขวานะคะ หรือถ้าพูดถูกก็คือให้กดตัวลูกศรนะคะ มันเล่นไปข้างหน้านะคะ คือที่ไม่อยากให้กดย้อนมันไม่ใช่อะไรนะคะ คือการกระทำบางอย่างค่ะ ถ้าคุณไปกดปุ่มย้อนศรนะคะ มันจะไม่เกิดผลนะคะ อย่างการพังไม้เป็นต้นนะคะ ในสำหรับส่วนของฝั่ง Survivor นะคะ ถ้าเป็นการปั่น การเปิดประตู หรือไม่ก็อยากจะยกไม้ขึ้นนะคะ เราจะแนะนำให้กดลูกศรไปทางฝั่งซ้ายแทนนะคะ หรือถ้าพูดให้ถูกก็คือการกดลูกศรย้อนกลับอะค่ะ คือไอการยกไม้ขึ้นเนี่ยค่ะ มันก็จะใช้ได้เฉพาะกับตรงจุดที่ว่าไม้อะค่ะ มันได้โดนพับไปแล้วนะคะ และก็ถ้าในส่วนที่คุณอยากจะใช้การพับไม้อะค่ะ ก็จะใช้ได้กับตรงจุดที่ว่าไม้มันยังไม่โดนพับนะคะ แล้วก็ใช่ค่ะ คือถ้าคุณอยากจะจุดเครื่องหรือไม่ก็พับไม้ใส่ Survivor นะคะ ก็ให้กดไปทางขวาค่ะ หรือไม่ก็ให้ลูกศรน่ะมันเร่งไปข้างหน้านะคะ แบบเร่งปกติอะค่ะ ส่วนการข้ามไม้หรือข้ามหน้าต่างนี่ก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ ใช้ได้หมดค่ะ แต่เราจะแนะนำให้กดถอยหลังน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ 7. การโซน คือในตอนที่ Survivor อะค่ะโดนนั่งเก้าอี้อยู่หรือไม่ก็ตอนที่คุณต้องการจะโซนนะคะเราก็แนะนำให้คุณใช้การกดส่องเครื่องดูนะคะ โดยตอนที่คุณใช้ skill ตรวจอ่านอยู่อะค่ะแล้วเครื่องที่คุณตรวจอยู่อะมันมี Survivor อยู่นะคะ แล้วก็กำลังปั่นอยู่อะค่ะ ให้คุณนะคะทำการกดบันทึกกับ Survivor คนนั้นเลยนะคะ คือการทำอย่างนั้นนะคะ มันจะทำให้ Survivor อะค่ะเขาเสียเวลาในการ run เครื่องไปนะคะทำให้เครื่องอะค่ะมันปั่นช้าลงไป ถึงแม้มันจะสักเล็กน้อยก็เหอะนะคะ แถมพอคุณปลดล็อก skill แรกมาได้นะคะ มันก็จะทำการล็อกไว้อะค่ะ ล็อกเครื่องไม่ให้ Survivor อะค่ะ สามารถปั่นไฟได้อีกเป็นเวลา 10 วิทำให้ Survivor อะค่ะเขาเสียเวลาในการปั่นไฟเข้าไปอีกนะคะ โดยในสิ่งที่เราคิดนะคะ อย่างน้อยอย่างต่ำอะค่ะ Survivor ก็น่าจะเสียเวลาไปเกือบ 20 วิได้นะคะ ถ้ารวมกับการกดบันทึก skill ของเราไปด้วยอะค่ะ แต่ถ้าสมมุตินะคะว่า Survivor เขายังตัดสินใจที่จะปั่นต่อทั้งที่เรากดบันทึกอยู่อะค่ะ พอเราได้ตัวบันทึกเอกสารมานะคะ เราก็สามารถใช้บันทึกพวกนั้นนะคะในการที่จะย้อนเปอร์เซ็นต์ในการปั่นไฟลงได้นะคะ ถึงแม้มันจะเล็กน้อยก็ตามทีเถอะค่ะ เพราะว่า Survivor ส่วนใหญ่พอเขารู้ว่าเราส่องปุ๊บอะเขาก็จะฉีกกันนะ ไม่ก็ใช้ร่างเงาในการตีป่วนไม่ให้ Survivor ปั่นได้เป็นสุขก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะข้อ 8 นี้ก็จะต่อๆกันมาเลยแล้วกันนะคะ ก็คือ 8 นะคะ จะสกัดไม่ให้จุด หรือไม่ก็ทำให้จุดพลาดนะคะ หรือไม่ก็ทำให้เปิดประตูไม่ได้นะ คือถ้าสมมุตินะคะเครื่องสุดท้ายอะค่ะ มันกำลังปั่นอยู่นะคะ ถ้าคุณกดบันทึก Survivor คนที่เขากำลังปั่นไฟเครื่องสุดท้ายนั่นอยู่อะค่ะ เราจะแนะนำให้คุณนะคะ ก่อนที่จะตี Survivor ให้ล้มอะค่ะ ให้คุณรีบกดหยุดบันทึกให้เสร็จก่อนแล้วก็รีบตีไปเลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ คุณรีบอุ้ม Survivor ไปนั่งเลยค่ะ มันจะทำให้ Survivor ค่ะ เขาไม่สามารถจุดเครื่องได้ทันนะคะ ในตอนนั้นน่ะ หรือไม่ก็ถ้าคุณใจดีกับ Survivor หน่อย คุณก็สามารถช่วยเขาจุดเครื่องก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกคน ถ้าสมมติว่าในด่านนั้นนะคะ มันมี Hunter เป็นคีแกนอะแล้วเพื่อนเตรียมเครื่องแล้ว ถ้าเพื่อนร่วมทีมของคุณนะคะเขาดันจุดพลาดหรือไม่ก็ไม่ได้จุดนะ มันแปลว่าคีแกนอะเป็นคนทำนะคะ เป็นคนป่วนอยู่ ส่วนการสกัดประตูนี่ก็เหมือนกับการสกัดเครื่องนะคะ คือพอล็อกประตูเสร็จนะคะก็ให้รีบไปหา Survivor เลย เพราะว่าโอกาสที่ Survivor ค่ะ เขาจะเปิดประตูไม่เสร็จแล้วเราไปถึงก่อนอะมันก็ค่อนข้างที่จะมีอยู่สูงนะคะ ไม่ก็อย่างน้อยๆอะค่ะ ในระหว่างทางอะก็ให้ไปบันทึกย้อนเปอร์เซ็นต์ประตูด้วยก็ได้นะคะ มันจะได้ทำให้เสียเวลาในการเปิดประตูเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็ระวังด้วยละกันนะคะ ก็คือกดบันทึกไปแล้วอะค่ะ ล็อกไม่ทันด้วยอะไม่อย่างนั้นเซอร์ได้หนีไปก่อนที่เราจะมาถึงนะคะ 9. บันทึกได้มากกว่า 1 การกระทำ อันนี้เราบอกไว้ให้สำหรับคนที่เขาไม่รู้นะคะว่าจริงๆอะค่ะ เราสามารถบันทึกการกระทำได้มากกว่า 1 การกระทำนะคะ ในบันทึก 1 ม้วนนะคะ แต่รู้สึกว่าน่าจะได้แค่ฝั่งเซอร์มั้งคะ เพราะว่าฝั่ง hunter เรายังไม่เคยลองอย่างนั้นนะคะ จริงๆ เราแนะนำว่าให้บันทึก 1 การกระทำพอนะคะสำหรับบันทึกม้วนหนึ่งอะค่ะ เพราะเวลาที่คุณจะใช้อะค่ะ มันจะได้ไม่ต้องงงเรื่องตัวป้ายที่บอกนะคะว่าเฮ้ยอันนี้เป็นอันไหนนะ เนื่องจากป้ายมันโชว์แค่การกระทำอันเดียวอะค่ะ 10. perk กับ skill เสริม ก็ในส่วนของ perk นะคะ เราจะแนะนำให้เอาแบบล่างขวาไปนะคะ แต่ถ้าคุณยังเล่นคีแกนไม่ค่อยคล่องมากค่ะ เราจะแนะนำให้เอาแบบบนล่างไปแทนนะคะ ส่วน skill เสริมที่เราแนะนำนะคะ ก็ใช่ค่ะ Blink ค่ะ ส่วนถ้ามีใครบอกว่าให้เอาพังเครื่องไปนี่เรามองว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากว่าคุณจะไล่ได้สักคนนึงอะค่ะ เครื่องมันก็คงจะ run ไปเยอะแล้วล่ะค่ะ แถมไอคนที่มันโดนไล่อยู่อะค่ะ เขาก็รู้สิคะว่าคุณจะโซนอะเขาก็ต้องฉีกเครื่องอีกด้วยนะคะทำให้เราอะค่ะไม่สามารถโซนได้สะดวก และนั่นก็คงจะเป็นเทคนิคที่เราหามาได้นะคะ กับการเล่นคีแกนในฉบับของเราอะค่ะ ต่อไปงั้นเราก็มาดูข้อดีของการเล่นคีแกนกันเลยดีกว่าแล้วกันนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วงั้นเราก็ไปรับชมกันเลยก็แล้วกันนะคะ 1นะคะ เป็นตัวละครที่สามารถประยุกต์ใช้ skill ได้หลากหลายมากเลยค่ะ เพราะว่า skill บันทึกของคีแกนนะคะ มันเป็น skill ที่ทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยนะคะ ในมุมมองของเราอะค่ะ คือสมมุตินะคะ ถ้าคุณหยิบสิ่งที่คุณบันทึกออกมาใช้ตามสถานการณ์ได้เหมาะสมแล้วก็ มันจะทำให้ตัวของคีแกนนะคะ เขาได้เปรียบในการเล่นทันทีนะคะ ผนวกกับด้วยความที่ว่าทุกอย่างอะค่ะ มันจะต้องกดบันทึกก่อนตลอดด้วยนะคะ มันจะทำให้ทางฝั่ง Survivor อะค่ะ เขาเดาได้ยากมากเลยนะคะ ว่าคีแกนนะคะ เขาจะใช้บันทึกอะไรมาป่วนกับ Survivor อะค่ะ อาจจะเป็นการข้ามไม้ข้ามหน้าต่าง พับไม้ใส่หรือไม่ก็พังเครื่องใส่ก็เป็นได้ค่ะ หรืออดีไม่ดีก็ตีอะบอกเลยเดายากค่ะ 2. เป็นตัวถ่วงเวลาในการปั่นไฟได้เป็นอย่างดีค่ะ เนื่องจากว่า skill ของคีแกนนะคะ เขาสามารถทำการส่องเครื่องได้นะคะทำให้ตัวของคีแกนนะคะ สามารถบันทึกคนปั่นได้ และพอเรากดบันทึกเสร็จอะค่ะ เครื่องมันก็จะถูกล็อกเป็นเวลา 10 วินะคะทำให้ sur ค่ะเขาเสียเวลาในการปั่นไฟ แถมเรายังสามารถลดเปอร์เซ็นต์ในการปั่นเครื่องลงได้อีกด้วยนะคะทำให้การปั่นไฟของทาง Survivor อะค่ะ เขาจะเสียเวลาเพิ่ม แล้วก็ทำให้จุดพลาดได้เลยก็มีนะคะ 3. เป็นตัวที่สามารถทำ Survivor เสียจังหวะในการจูกได้ คือการที่เรากดบันทึกการกระทำต่างๆ นานาได้เนี่ยค่ะ มันจะทำให้เราสามารถขัดการจูกได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ถึงแม้ว่าในการขัดมาค่ะ มันจะไม่ได้ขัดอะไรมากก็ตามทีเถอะนะคะ แต่อย่างน้อยๆไอการขัดพวกนั้นนะคะ มันก็ทำให้เราอะค่ะ สามารถเข้าใกล้ Survivor ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ 4. เป็นตัวโซนที่ดี คือคีแกนเขาอะค่ะ เป็น hunter ที่สามารถเช็คเครื่องกับประตูได้แทบเกือบจะตลอดเวลาเลยนะคะ ยกเว้นลุง อันนั้นตลอดเวลาของแท้ ส่วนกาลาเทียก็ติด cooldown นิดหน่อยนะ ผนวกกับคือมันจะทำให้เราอะค่ะ สามารถรู้ตำแหน่งของ Survivor แต่ละคนอะแทบได้เกือบจะตลอดเวลาหรือไม่ก็อย่างน้อยอะรู้ในตำแหน่งที่ล่าสุดของเขาได้ค่ะทำให้เราอะค่ะ สามารถคิดหาวิธีแก้เกมได้ทันนะคะ แถมมันยังทำให้เราอะค่ะ สามารถหา sur ได้ไวขึ้นในช่วงต้นเกมอีกด้วยนะคะ หรือไม่อย่างน้อยเราก็คิดอย่างนั้นนะ เอาล่ะ ข้อดีหลักๆของตัวคีแกนเท่าที่เรารู้มาก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นต่อไปเราก็มาลองดูข้อเสียของการเล่นคีแกนกันเลยดีกว่าแล้วกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ let's go หนึ่งเลยจะใช้ skill ได้ก็ต้องบันทึกก่อน คือทุกครั้งนะคะที่คีแกนเขาจะใช้ skill อ่านออกเสียงนะคะ เราจะต้องทำการกดบันทึก skill ก่อนนะคะ ถึงจะใช้ skill ได้ค่ะ ง่ายๆนะคะ คือเราจะป่วนจะขัด sur ได้ก่อนอะมันก็ต้องกดบันทึกก่อนแทบจะตลอดเลยอะค่ะ เพราะนอกจากที่จะมี skill เสริม perk แล้วก็ skill ที่มีชื่อว่าตรวจอ่านนะคะ นี่มันก็แทบจะเหมือนแบบเป็นตัวเดินตีปกติเลยนะคะ ถ้าคุณไม่กดบันทึกก่อนแล้วก็ใช้ skill มาขัด survivor อะค่ะ แบบเดินตีแบบตัวเปล่าๆไม่มีอะไรใช้อะค่ะ ประมาณนั้นเลย 2. การใช้บันทึกมันมี delay คือไอการใช้บันทึกอะค่ะ มันจะมี delay เล็กน้อยนะคะ อย่างน้อยๆอะค่ะ มันก็จะทำแบบให้ sur เขามีโอกาสที่จะพอหลบได้อยู่อะค่ะ หรือไม่บางทีจากที่มันจะขวาง survivor ได้ค่ะ มันก็จะกลายมาเป็นขวางตัวเราเองแทนนะคะ ยกเว้นยกแผ่นไม้ขึ้นนะคะ อันนั้นรู้สึกว่าจะไม่มี delay ค่ะ ส่วนวิธีแก้สำหรับคนที่ชอบใช้ skill ไม่โดนนะคะ ก็คือการเน้นวางดักเอาไว้อะค่ะ อย่างน้อยๆโอกาสที่มันจะโดนก็น่าจะมีมากขึ้นนะคะ 3. ปุ่มเยอะพามึน คือเนื่องจากว่าคีแกนนะคะ เขาเป็น hunter คนแรกนะคะที่มี skill เยอะมากค่ะ จนพาเรานิ้วล็อกกันได้ทำให้ตอนที่เราเล่นคีแกนนะคะ ในโทรศัพท์นะ อาจจะมีเผลอลั่นไปโดน skill บ้าง หรือไม่ก็กดผิดไปเลยก็น่าจะมีนะคะ แต่ไอปัญหานี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเล่นไปนานๆนะคะ ก็จะจำปุ่มได้แล้วก็ทำให้กดปุ่มได้คล่องขึ้นด้วยค่ะ 4. Survival เขารู้วิธีแก้ทาง คือวิธีแก้ทางของคีแกนนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ อย่าไปจับเครื่อง อย่าไปพับไม้ อย่าไปข้ามไม้หรือข้ามหน้าต่าง หรือไม่ก็อย่าไปเปิดประตูนะคะ ตอนที่คีแกนเขากำลังบันทึกคุณอยู่อะค่ะ คือให้คุณนะคะที่เป็น Survival นะคะทำการวิ่งไปเฉยๆค่ะ หรือไม่ก็เน้นใช้ skill แทนเอานะคะ คือแบบวิ่งไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนมันหมดเวลาค่ะ คีแกนเขาก็จะไม่สามารถบันทึกอะไรได้เลยนะคะ นอกจากเห็นออร่าของ Survival อะค่ะ แล้วขอบอกไว้เลยละกันนะคะว่าบางจุดนะคะ มุมมองของเครื่องนั้นมันจะมองยากกว่าค่ะ อย่างเช่นชั้น2นะคะ บังมิดเลยค่ะ หลักๆข้อเสียของการเล่นคีแกนทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นก่อนที่พวกเราจะไปรับชมคลิป gameplay ของเราในตอนเล่นคีแกนนะคะ เราก็อยากจะขอรบกวนให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังมองหาและรับ pre-order ชุดคอสเพลย์ standee ตุ๊กตาจากทาง Official ไม่ว่าจะจากเกมหรือไม่ก็อนิเมะนะคะ ร้าน BaiMao Shop ก็ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามเดินค่ะไม่ต้องห่วง เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ งั้นก็ขอเชิญทุกคนรับชมกับคลิป gameplay ของเราในการเล่นคีแกนกันเลยก็แล้วกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ let's go เอาละค่ะ ก็ได้เวลาเริ่มเล่นเกมกันแล้วนะคะ ซึ่งด่านที่เราได้เล่นนี่ก็เป็นด่าน position นะคะ แถมเกิดตรงกำแพงแตกใหญ่ด้วย มาตีตรงนี้ไปก่อนเลย อย่างน้อยก็เก็บเอาไว้นะ เช็คเครื่องสิ ไม่มีแฮะ แต่รู้สึกว่าน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่กา map นะคะเนี่ย คิดว่านะอ่ะนี่ไงมีจริงๆด้วยว่าแล้วเชียวรู้สึกว่าเล่นมาเยอะมันก็ควรจะรู้ได้แล้วนะ แต่เราก็จำตำแหน่งไม่ได้สิอ่ะ นี่ วางไปก่อนเลย โดนไหมโอเคโดน บันทึกค่าไอ้นี่ข้ามตักก่อน ไปไหนน้ำหอมไปนู่นแล้วเอ้ยอันนี้กดผิด อ่ะอยู่นี่ไง ตีไปก่อนแล้วกัน โอเคเขาพับไม้ไปก็ปล่อยเขาไป ตรงนี้อ้อมได้อยู่ส่วนตรงนี้น่าจะดักได้ มาตีโดนด้วยโอเคตรงนี้ซ้ำเรียบร้อยอย่างน้อยก็ได้เกรดมาแล้วนะคะ ตีอันนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งเอาไว้ใช้ขู่ค่ะ มาวางดักไว้ ไม่ต้องเข้าทางนี้ ยังจะเข้าอีกเหรอ งั้นเราก็ดักตรงนี้ไปก่อนเลย โอเคอย่างน้อยเขาฉีดหอมตีไป มา จังหวะนี้น่าจะได้แล้วล่ะค่ะคนนี้ ตีโดนไหมอ่ะไม่โดนแฮะ เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้น่าจะโดนแล้วเรียบร้อย แถมตรงนี้มีห้องวีด้วยค่ะงั้นก็เสร็จโจรแต่เช็คเครื่องก่อนไม่มีใบอ่ะเสียดาย ทางนี้ที่ไม่นิดนึงค่ะ แล้วก็พาน้ำหอมไปนั่งได้แล้ว มา VIP เลยเธอ ลง V ไปเลย อุ๊บ โอ้เก้าอี้ แหมเสียดายอ่ะ เก้าอี้เป็นมุมแบบนี้ถ้ามีสักตัวหนึ่งอยู่แถวตรงกำแพงนี่น่าจะดีกว่านี้มาส่องขึ้นไปก่อน เอาเสร็จไปซะ ไม่เป็นไร เราเอาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มาใช้ตรงนี้ก็ได้ค่ะลดไป เอา ต่อหน้าต่อตาอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะเธอ เอ้ยมีคนจะมาตีโดนไหมไม่โดนแฮะงั้นเราตีอันนี้ก็โดนแล้วกันนะ มา รีบวิ่งลงไปแล้วแฮะ ทันเฟดไหมเนี่ย อ่ะกดผิด อันนี้ตีโอเคอย่างน้อยก็ได้คนหนึ่งนะ ส่วนน้ำหอมรีบตามกลับไปก่อนเลย น้ำหอมอย่างน้อยเฟสหนึ่งไปแล้วค่ะ กลับไหม ไม่กลับแฮะ อ่ะกลับ โอเคตรงนี้วิ่งไปเลยก็ได้ค่ะ วิ่งแล้วเดินตีเลยเรียบร้อย มีหูขึ้นแฮะ ทางไหนแล้วเนี่ย เป็นใครมาดีกว่าเอาลูก้า โทษทีนะเธอแต่ช่วยอย่างนี้เธอควรจะบล็อกนะ ช่างมาเถอะ อย่างน้อยๆเราก็ได้น้ำหอมต่อนะแล้วก็มีใครสักคนหนึ่งแอบไปช่วยด้วย ไปช่วยเอซอฟมาทำไม ตีไม่โดนเสียดาย เอาอยู่นู่นเหรอไม่เป็นไรงั้นเราเอาน้ำหอมนั่งก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวหลุดจะแย่เอา ดูสิ ข้างบนนี่ก็เครื่องดังจัง มาตีขึ้นไปก่อนว่าแล้วเชียว เอซอฟมันอีกรอบหนึ่งแล้วนะ มีใครอ้อลูกะ โอ้ตีไม่โดน ขึ้นมายังไงก็ไอ้นี่เอาลงมาเลยเหรอเพื่อน งั้นเอาเอซอฟอุ้มตีเลยแล้วกันนะ มาตีโดนไหมไม่โดน โอ้ช่างมันลูก้าแล้วกันเพราะเรามีน้ำหอมตีไปเลยเรียบร้อย มา นั่งไปก่อนเลยเพื่อน ส่วนน้ำหอมก็วิ่งไปก่อนเลยแล้วกันนะ อ่ะกดผิดอะเสียดาย มา น้ำหอมบิน ส่วนเอซอฟกลับลง ตอนนี้เหลือเครื่องเดียวแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวโซนเครื่องเอาก็ได้ เอาติดอะไร อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้มีใครไหม ไม่มี เอาไว้ดิจิ๊บ เอาตีไม่โดน ตีโดนสักทีหนึ่ง น่าจะมีอีกเครื่องหนึ่งนะ ดูสิ แต่ยังไม่เห็นใครเลยแฮะ มันตอนนี้มันเหลือแค่3เครื่องแล้วนี่ ใช่ไหม ตรงนี้อะ ไม่มี ไอ้ติ๊บก็ค่ะ เอาไว้ดีลูก้า ส่องไว้ก่อนเลย มา นี่ ออกมาสิ อ่ะ ตรงนี้พังทิ้งก่อน ดูสิ โอเค ได้บันทึกปั่นแล้ว ก็ย้อนเปอร์เซ็นต์ ย้อนไปก่อนเลย โอ้โอ ตรงฝั่งนี้ ใครแอบมา มา2เลยด้วย อ่ะ มาสิ คนนี้ได้เทเลช็อตเลย อย่างน้อยๆก็ได้คนหนึ่งแล้วนะ แถมเขาเฟส2แล้วด้วย ทำอะไรติ๊บ ตอนนี้มันเจ็บกันไปหมดแล้ว ลูก้าก็มาอยู่ตรงนี้แฮะ แล้ว เธอไม่ไปปั่นไฟก่อนเหรอ โอ้โห ไกลแล้ว งั้นเราก็เอาไปนั่งก่อนดีกว่า มา ไว้ตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่นะ มุมนี้ โอ้โห แสบตา เขาช่วยเลยไหม ไม่ช่วยเหรอ ทำไมเธอไม่ช่วยล่ะ สวรรค์นั้นมาช่วยได้นะเธอ มาทำไม บิงดีไหมเนี่ย ไม่ต้องบิงก็ได้มั้ง ตบไปเลย เรียบร้อย แต่หูยังขึ้นอยู่แฮะ แสดงว่าลูก้ามาปั่นเครื่องนี้แน่เลยค่ะ อ่ะ งั้นรีบพาไปนั่งก่อนเลย ตอนนี้สำคัญสุดละ เดี๋ยวเครื่องจุดมาจะแย่เอาค่ะ นั่งก่อน โอเคชัดเจน บิงเก็บเลยละกันนะ อ้าว ทำไมมันโดนลูก้าล่ะ ช็อตเมื่อกี้มันควรจะโดนเอซอไม่ใช่เหรอ แต่ช่างมันเถอะ เอาอันนี้ตบอีกทีนึง เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นอันว่าเก็บสีในตานี้นะคะ ไป นั่งเก้าอี้กันได้เลยเพื่อน เอาละเอซอฟนั่งไปก่อนนะ และคนสุดท้าย ลูก้า มานี่เอา กดยอมแพ้กันเลยเหรอ อย่างน้อยก็ได้เห็นหน้าคีแกนแบบใกล้ๆนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ สรุปการเล่นคีแกนแบบคร่าวๆนะคะ คีแกนเป็น hunter ที่จะต้องใช้ความชำนาญในการเล่นที่ค่อนข้างจะสูงเอามากๆ มือใหม่ฝึกเล่น hunter นี่เราจะยังไม่ค่อยแนะนำการเล่นคีแกนนะคะ เนื่องจากว่านางเป็น hunter ที่มีปุ่มเยอะมาก แล้วก็เล่นยากพอตัวอยู่อะค่ะ คือเราจะแนะนำให้ไปฝึกเล่น hunter ตัวอื่นมาก่อนนะคะ แล้วค่อยมาฝึกเล่นคีแกนมันน่าจะดีกว่า อย่างน้อยๆให้มีประสบการณ์พื้นฐานในการเล่น hunter มาก่อนนะคะ คือคีแกนเขาเป็น hunter ที่จะใช้ skill อะไรอะมันก็จะต้องทำการกดบันทึกก่อนตลอดอะค่ะ เพื่อที่จะได้ใช้ skill ในการดักหรือไม่ก็ขัดขวางเซอร์ค่ะ และเจเขาก็เป็นตัวป่วนเครื่องแล้วก็ประตูที่ค่อนข้างจะจัดว่าโหดอยู่นะคะ คือถ้าคีแกนเขาทำการบันทึกการกระทำที่เหมาะสมในการใช้ในแต่ละสถานการณ์นั้นมานะคะ แถมนะคะ คือในตอนนี้ค่ะ คีแกนเขาเป็น hunter เพียงคนเดียวที่สามารถจุดเครื่องให้ Survivor ได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงสามารถล็อกเครื่องไม่ให้ Survivor เขาปั่นต่อได้ด้วยค่ะ คือเราพูดเลยนะคะว่าถ้าคุณฝึกเล่นคีแกนจนชำนาญเนี่ย คือแบบเล่นจนคล่องเลยนะคะ นางก็จะเป็นอีกหนึ่ง hunter ที่เรามองว่าค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยค่ะ คืออย่างน้อย tier A ต้องมาแล้วอะค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปสอนเล่นคีแกนของเราอะค่ะ หวังว่าทุกคนก็จะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself.